สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live ค่ะเราผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครสำหรับรายการ สิบ นาทีคดีดังนะคะเป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกมาฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังกันวันนี้นะคะฝนนำเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งค่ะเธอเป็นชาวเคนยาเธอนั้นต่อสู้ดิ้นรนกับชะตากรรมที่เธอถูกตราหน้าว่าตัวเธอนั้นเป็นผู้หญิงต้องสาปเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ฝนจะค่อยๆมาไล่เลียงให้ฟังกันค่ะผู้หญิงที่โดนตราหน้าว่าเป็นผู้หญิงต้องสาปผู้นี้นะคะเธอมีชื่อว่าเทอรี่ค่ะเทอรี่โกบังกาจริงๆแล้วเธอเป็นนักเทศรวมไปถึงเป็นผู้ดูแลสมาชิกในโบสถ์แห่งหนึ่งในกรุงไนโรบีของเคนยาซึ่งตัวเธอนะคะก็เกิดมาแล้วก็มีความฝันเหมือนกับผู้หญิงทั่วๆไปซึ่งนั่นก็คือการแต่งงานแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับชายที่เธอรักเธอเฝ้าฝันแล้วก็รอคอยวันสำคัญของตนเองค่ะนั่นก็คือการได้สวมชุดเจ้าสาวและเธอก็เป็นผู้โชคดีด้วยนะคะเพราะว่าเธอกำลังจะเข้าสู่ประตูวิวาห์แต่วันที่เธอกำลังจะเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วกลายเป็นเจ้าสาวกลับเกิดเรื่องโศกนาฏกรรมอันร้ายแรงเกิดขึ้นขึ้นกับเธอซึ่งเหตุการณ์นี้เองนะคะถาโถมให้ชีวิตเธอนั้นเจอกับเรื่องราวที่เรียกได้ว่าหญิงคนหนึ่งที่ต้องทนกับเสียงกล่นด่าแล้วก็คำตราหน้าจากผู้คนที่รู้จักเธอเนี่ยทำให้เธอนั้นใช้ชีวิตอย่างยากลำบากโดยเรื่องนี้นะคะมันเกิดขึ้นในขณะที่เธอนั้นกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์เทอรี่เนี่ยพบรักอยู่กับแฮร์รี่ค่ะทั้งคู่เนี่ยมั่นหมายกันแล้วก็ตกลงว่าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก็ได้มีการจัดงานวิวาห์เกิดขึ้นแต่ในก่อนคืนวันที่เข้าสู่ประตูวิวาห์เนี่ยแฮร์รี่เจ้าบ่าวของเทอรี่เนี่ยก็ได้บอกกับเธอว่าตัวเขานั้นลืมเน็กไทเอาไว้ซึ่งเน็กไทอันดังกล่าวเนี่ยจะใช้สวมใส่ในวันรุ่งขึ้นตัวเทอรี่เองเนี่ยก็เลยบอกกับแฟนหนุ่มนะคะว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะกลับไปเอาที่บ้านให้เองก็คืออาสาไปเอาให้ตอนเช้าตรู่เพราะว่าพิธีแต่งงานของเธอเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นในช่วงสายๆของวันรุ่งขึ้นประมาณสักสิบโมงซึ่งเธอก็คิดว่าโอเคแหละมันเวลาก็น่าจะทันเทอรี่นะคะก็เลยเลือกเดินทางไปส่งเพื่อนเจ้าสาวคนหนึ่งขึ้นรถประจำทางในตอนเช้ามืดเพื่อเดินทางไปสู่พิธีวิวาห์ของเธอแล้วพอส่งเสร็จระหว่างทางเธอก็ตั้งใจจะกลับมาที่บ้านเพื่อที่จะไปเอาเน็กไทให้กับแฟนของเธอในขณะที่เธอเดินทางกลับบ้านอยู่นั่นเองค่ะมันเป็นช่วงเวลาเช้ามืดและเส้นทางที่เธอเดินทางมันก็เปลี่ยวมากๆเธอเดินไปเจอชายฉกรรจ์สามคนชายฉกรรจ์สามคนนี้ฉุดเธอขึ้นรถแล้วก็ผลักเธอไปที่เบาะหลังจากนั้นก็ทำการข่มขืนเธอต่อยตีเธอ รวมไปถึงใช้มีดแทงเธอแม้เธอจะพยายามขอร้องว่าอย่าทำเธอเลยเพราะวันนี้เป็นวันแต่งงานของเธอแต่ชายฉกรรจ์ทั้งสามคนไม่ได้ฟังเสียงขอร้องนั้นค่ะพวกมันย่ำยีเธอจนสมใจต่อให้เทอรี่จะขัดขืนต่อสู้อย่างไรก็ตามค่ะแต่เธอก็ไม่สามารถสู้กับพละกำลังของผู้ชายได้เธอถูกแทงด้วยมีดเป็นแผลลึกที่ท้องหลังจากนั้นค่ะคนร้ายทั้งสามคนโยนร่างของเธอลงไปบนพื้นถนนในขณะที่รถนั้นกำลังวิ่งอยู่เหตุการณ์นี้นะคะทำให้เธอนั้นหมดสติไปหลายชั่วโมงค่ะจนมีคนมาพบเข้าแล้วก็รีบนำตัวเธอนั้นส่งโรงพยาบาลผู้เห็นเหตุการณ์บางคนนะคะสังเกตลักษณะการแต่งกายของเธอแล้วก็เดาได้ว่าเธอน่ากำลังจะเป็นเจ้าสาวอยู่ในไม่ช้าแต่ว่ามาเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นก่อนพลเมืองดีก็เลยช่วยกันออกตามหางานแต่งงานว่ามีงานแต่งงานไหนไหมที่เจ้าสาวไม่ไปปรากฏตัวโดยเริ่มจากการไปตามหาดูในโบสถ์ระแวกนั้นจนท้ายที่สุดค่ะก็ไปพบกับครอบครัวของเจ้าบ่าวนะคะและพวกเขานะคะก็ได้บอกเล่าเรื่องราวว่ามันได้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงกับเจ้าสาวของพวกเขานั่นเองเทอร์รี่นะคะทำการรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลจนตัวเธอนั้นหายดีเจ้าบ่าวของเธอก็น่ารักค่ะแฮร์รี่เองก็ยังคงยืนยันว่าต้องการที่อยากจะแต่งงานกับเธอแต่ด้วยสภาพร่างกายและจิตใจที่ย่ำแย่ของเทอร์รี่ในขณะนั้นนะคะตัวเธอเองไม่สามารถมองหน้าเจ้าบ่าวได้อย่างสนิทใจรวมไปถึงญาติบางคนเองก็โทษว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความผิดของตัวเทอร์รี่เองว่าตัวเธอนั้นใช้ชีวิตอย่างประมาทจนทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นหนำซ้ำนะคะหมอผู้รักษาเธอเนี่ยก็บอกว่าเธอได้กลายเป็นผู้หญิงที่ไม่สามารถมีลูกได้อีกต่อไปเนื่องมาจากแผลที่เธอถูกแทงที่ท้องนั้นมันลึกแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับอวัยวะภายในของเธอเป็นอย่างมากแต่อย่างไรก็ดีค่ะตัวเทอร์รี่และแฮร์รี่เองก็ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะจนระยะเวลาล่วงเลยผ่านไปกว่าเจ็ดเดือนค่ะเทอร์รี่ตัดสินใจเข้าสู่พิธีวิวาห์กับแฮร์รี่อีกครั้งโดยคราวนี้นะคะก็มีองค์กรการกุศลเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเหยื่อที่ถูกข่มขืนพวกเขานะคะเป็นผู้ที่ออกค่าใช้จ่ายให้ในการแต่งงานเทอร์รี่เริ่มมีความหวังในชีวิตอีกครั้งแต่ใครจะคิดล่ะคะว่าชีวิตหลังแต่งงานของเธอเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองค่ะเธอกลับต้องมาสูญเสียสามีไปอย่างไม่มีวันกลับเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะเกิดขึ้นจากอากาศที่หนาวที่เคนยานะคะพวกเขาก็ทำการจุดเตาถ่านเพื่อให้ความอบอุ่นภายในห้องนอนแต่ด้วยอากาศที่มันอับชื้นไม่ถ่ายเทเนี่ยมันเลยทำให้ภายในห้องนั้นเกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ทำให้พวกเขาหมดสติแฟนของเธอเสียชีวิตส่วนตัวเธอเองก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นด้วยเช่นกันแน่นอนค่ะว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงแบบนี้มีข่าวแพร่ออกไปนะคะเทอรี่ถูกผู้คนเรียกว่าผู้หญิงต้องสาปค่ะเพื่อนบ้านบางคนนะคะไม่ยอมให้ลูกหลานเนี่ยเข้าใกล้เทอรี่ด้วยซ้ำเพราะเชื่อว่า เคราะห์กรรมที่เธอต้องเผชิญติดต่อกันนั้นมาจากคำสาปลึกลับหรือไม่ก็ตัวเธอนั้นถูกเทพเจ้าสาปแช่งเอาไว้เทอร์รี่เองก็คร่ำครวญโศกเศร้าถึงสามีของเธอรวมไปถึงต่อว่าตัวเองว่าเป็นผู้ที่ต้องคำสาปจริงๆแล้วก็โดนสาปแช่งจริงๆนะคะชาวบ้านแถวนั้นนะคะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวเธอนั้นเป็นคนดวงซวยเป็นผู้หญิงต้องสาปไม่มีใครเข้าใกล้เธอแม้แต่น้อยค่ะตัวเทอร์รี่เองก็ตั้งใจจะใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังแล้วก็ไม่ขอแต่งงานอีกต่อไปเพราะเธอรู้สึกว่าจะได้ไม่ต้องมีชายใดมารับเคราะห์หรือเคราะห์ร้ายเพราะเธอแล้วตัวเธอก็ไม่อยากจะสูญเสียคนรักเป็นครั้งที่สองนั่นเองแต่สุดท้ายแล้วค่ะสามปีให้หลังหลังจากที่เธอสูญเสียสามีคนแรกชะตากรรมของเทอรี่นั้นก็เริ่มพลิกผันค่ะจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าทอนนี่นะคะเข้ามาพัวพันแล้วก็พูดคุยกับเธอทั้งคู่คบหาดูใจกันเทอรี่นะคะในตอนแรกเธอบอกให้ทอนนี่นั้นกลับไปซื้อนิตยสารดูเพราะว่าเรื่องราวของเธอเนี่ยมันถูกถ่ายทอดผ่านนิตยสารมากมายเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะหลังจากที่ทอนนี่ไปอ่านนิตยสารดูแล้วเขาก็ยังคงไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่อยากจะคบหากับเทอรี่นะคะแล้วก็อยากจะแต่งงานกับเธอถึงแม้ว่าเทอรี่เองจะยืนยันว่าอย่างไรก็ตามเธอไม่สามารถมีลูกให้กับทอนนี่ได้รวมไปถึงทอนนี่เองก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคคำจากเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะที่พยายามห้ามปรามว่าอย่ามาใช้ชีวิตคู่กับผู้หญิงต้องสาปคนนี้เลยแต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดค่ะด้วยความตั้งใจของทอนนี่นั้นทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันและหลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันได้ประมาณสักหนึ่งปีค่ะเทอรี่ก็ได้รับข่าวดีอย่างไม่คาดฝันมาก่อนโดยแพทย์นะคะได้แจ้งว่าตัวเธอนั้นกำลังตั้งครรภ์และในที่สุดนะคะเทอรี่ก็คลอดลูกสาวคนแรกออกมาหลังจากนั้นค่ะอีกสี่ปีต่อมานะคะเธอก็ท้องอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คลอดลูกคนเล็กตามมาด้วยเรียกได้ว่าชีวิตของเทอรี่นั้นมันน่าอัศจรรย์ใจค่ะตัวเธอก็เลยมาเขียนเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอนะคะผ่านทางหนังสือโดยตั้งชื่อว่าคลานออกจากความมืดนั่นเองรวมไปถึงตัวเธอก็ก่อตั้งองค์กรการกุศลขึ้นมานะคะซึ่งเธอตั้งใจให้องค์กรของเธอนั้นเป็นบ้านพักที่ใช้สำหรับผู้หญิงหรือดูแลผู้หญิงที่ถูกข่มขืนให้มาพักใจให้มาตั้งหลักก่อนกลับเข้าสู่สังคมอีกครั้งหนึ่งนะคะเรื่องราวของเธอนะคะก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นการต่อสู้กับคำกล่นด่าหรือคำถูกตาหน้าในสังคมนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะปิดท้ายกันอย่างแบบคดีที่ไม่ได้โหดมากเพราะว่าอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยใช้ชีวิตในวันเสาร์อาทิตย์อย่างมีความสุขและกันก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆกับคดีในวันนี้นะคะสำหรับอาทิตย์หน้าค่ะกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode ถัดไปจะเป็นเรื่องราวคดีความอาชญากรรมด้านใดอีกนั้นนะคะก็เจอกันใหม่ในวันจันทร์ วันนี้หมดเวลาของรายการ สิบ นาทีคดีดังแล้วค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝาก Channel สักนิดนึงค่ะ กดติดตาม กด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการ เพื่อไม่ให้ทุกท่านนั้นพลาดรายการสาระดีๆนะคะ วันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ